สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการกำจัดขยะออกจากชีวิตนะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เราหาโปรแกรมที่มีชื่อว่า Valorant นะครับผม เรากดตรงปุ่มค้นหานะครับ เขียนคำว่า add or remove โปรแกรมนะครับ มาถึงนะครับให้เราค้นหาคำว่า Riot ครับ ค่ายเพลงนะครับ เราจะเจอ Riot Vanguard นะครับ กด uninstall ครับ กด yes ครับ uninstall นะครับ ต่อมานะครับ หลังจากเราลบ Riot Vanguard ได้แล้วนะครับ ให้เราค้นหาตรงช่องนี้ครับ เขียนคำว่า Control Panel นะครับ ไปที่ uninstall โปรแกรมนะครับ จะเจอว่า Valorant นะครับ กด uninstall นะครับ uninstall ทิ้งนะครับ แล้วก็ Riot Client นะครับ uninstall ทิ้งด้วยนะครับ
ขยะชีวิตครับ
หลังจากที่เราลบขยะออกจากชีวิตแล้ว เห็นช่องนี้หายไป
ขยะหายไปแล้วครับ
ชีวิตสุขสบายครับ
เกมขยะไอ้เหี้ย
ไป
พูด